ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP เปิดรายการวันนี้ครับคุณผู้ชมเราเป็นตอนใหม่พยายามทำอะไรใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้ชวนชิมชวนใช้กับ EPP ผมตั้งใจมาร้านนี้เลยตั้งใจมาถ่ายทำแล้วก็มาสนับสนุนด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
นิวเฮงกี่ครับผม
ขายอะไรบ้างฮะ
ขายอาหารจีนสไตล์กวางตุ้ง
ครับ
มีตั้งแต่เป็นพวกกับข้าวแล้วก็เป็นข้าวจานเดียว
เห็นที่ร้านเนี่ยเขากำลังต่อสู้โควิดกัน
ครับผม
นะฮะตอนนี้ทำให้แบบหนึ่งเรามาขายคนที่มากินในร้านไม่ได้
เรื่องถูกต้องครับ
สั่งกลับบ้านอย่างเดียว
สั่งกลับบ้านอย่างเดียวฮะ
ผลกระทบเยอะไหม
เยอะฮะ แล้วผมเชื่อว่าเป็นทั้งประเทศไม่ได้เป็นที่ร้านผมอย่างเดียว
เยอะเลย ใช่ทีนี้วันนี้ที่ผมมาร้านนิวเฮงกีเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเราผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราเห็นร้านเนี่ยเขาสู้โควิดด้วยตัวร้านเองไม่พอเขายังเผื่อแผ่คนอื่นโดยการทำอาหารแจกด้วย
ช่วยกัน ใช่ครับทำข้าวกล่องแจกผู้ที่มีผลกระทบกับโลกนี้นะครับ 26 จริงๆทุกวันครับเวลาบ่าย
แจกทุกวันเลย
2 โมงเป็นต้นไป
วันละกี่ชุด
40 ชุดพร้อมน้ำดื่ม
โอ้โหไม่น้อยนะวันละ 40 ชุดวันนี้ทำอะไรแจก
พร้อมน้ำดื่มนะฮะ วันนี้จะเป็นหมูยอผัดพริกแกง
อ๋อดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมร่วมสนับสนุนวันนี้ผมขนกล่องอาหารนะครับอย่างดีเข้าไมโครเวฟได้มาให้ที่นี่1ลัง
นะครับ ครับ ครับผม ได้ครับได้ครับ
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหา
ครับผมครับครับ
นะฮะเดี๋ยวมอบให้เลยคุณผู้ชมครับในยามนี้เราต้องผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับสู้โควิดกันให้ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณร้านนิวเฮงกี่มากเลยถ้าเกิดอยากจะสั่งอาหารไปทานตอนนี้มาทานที่ร้านไม่ได้ สั่งได้เลยใช่ไหมฮะ
สั่งได้เลยครับผมทาง
เปิดกี่โมงครับ
เปิด 10 โมงปิด 2 ทุ่มครับช่วงนี้ครับผม
ร้านอยู่ตรงไหน
ระหว่างซอยเจริญกรุง 41 กับ 39 สังเกตได้ง่ายจะอยู่ตรงข้ามคอนโดเดอะรูมโครงการ 30 ครับ
ครับผมถ้าสั่งตอนนี้มีส่วนลดด้วย
ครับ ทุกรายการสั่งกลับบ้านลด 20% หมดครับพี่
นะฮะลด 20% เลยคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับเราก็ขอมอบกล่องอาหารจาก
ครับผม ต้องเลย
EPP นะครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับวันนี้มอบให้1ลังเลย
ครับครับครับเอาไว้
เอาไว้ใส่อาหารแจกให้คนที่เดือดร้อน
ครับผม
ในช่วงโควิดนะครับ
ครับครับ
ให้1ลังเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
แล้วเราจะผ่านไปด้วยกันครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ